คนเราเนี่ยเขารู้ใจเขาดี ว่าเขารับเรื่องมาจากใคร เขารับเรื่องมาจากใคร นะ ก็นั่นแหละ ไม่รู้เขา บางคนเนี่ยเขารู้ว่าเขาผิดเนี่ยเขาก็ยอมสาบานนะเขายอมตุยให้ฟ้าผ่าตายดีกว่า <laughs> บางคนน่ะ <coughs> เขายอมตุยให้ฟ้าผ่าตายดีกว่า ดีกว่าโดนจับได้ว่ากระทำความผิด มันไม่เหมือนกันนะ FC นะ มันไม่เหมือนกัน ให้เกิดฟ้าพิโรธ ธรณีสูบ มันยังดูดีกว่าคนที่เขามาตราหน้าว่าคุณผิดคุณไปใส่ร้ายเขาคุณผิดนู่นนี่นั่น คุณทำให้เขามีปัญหาด้วยนะอันเนี้ยมัน เหมือนกับเป็นการอับอายมาก เขาจะมองหน้า คนในนี้ไม่ได้เลย ถ้าเขารู้ขึ้นมาเขาจะมองหน้ากันไม่ติดเลยนี่คือปัญหา นั่นแหละ มันต้องถามว่าเขารับงานมาจริงหรือเปล่าหรือยังไงนะ มันต้องดูตรงนั้น ใช่ไหมล่ะเพราะว่าคำพูดแต่ละอย่างเนี่ยบางทีเขาก็เสริมแต่งขึ้นมา แกไม่ได้ไปพูดอะไรเลยแกไม่ได้มีปัญหาเลยนะเอาจริงๆ ที่แกบอกว่า แกเจอตอนเช้านะจริงๆแล้วจะมาสงสัยลุงอีกว่าเนี่ย ไม่ได้แต่งชุดมากรีดยางเลย แต่งตัวธรรมดามา ไม่ได้มี เครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็มีแต่ไอตัวกรีดยางมาแล้วก็ใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อยืดมาเฉยๆ แล้วก็มากรีดเลยเขาว่าอย่างนั้นเอ้า มันก็ใช่ดิเขาไม่ได้มาเพื่อจะมากรีดยางเขามาเทสน้ำยางเฉยๆ <laughs> เขาก็พูดให้ฟังอยู่ตอนนั้นเขาบอกแค่มาเทสน้ำยาง ไม่ได้มากรีดมาอะไร มาเทสว่ามันโอเคมันสมควรไหมมันใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พูดให้ฟังในสื่ออยู่ แต่แกพูดสั้นๆแค่นั้นไง ถามว่าคนฟังสงสัยไหมโคตรสงสัยเลย ทุกคนก็ต้องสงสัยตามแกไปอีกแหละ ว่าเฮ้ย หรือว่าลุงมีพิรุธหรอวะทำไมกรีดยางแค่นั้นมากรีดยางมาสร้างความ ให้สงสัยทำไม แต่อย่าลืมนะ FC นะ ว่าตอนนั้นเป็นเวลา 7 โมงกว่า เห็นไหม เป็นเวลา 7 โมงกว่าซึ่งเหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้นเลย แล้วขานี้ไปสงสัยกันได้ยังไง <laughs> หรือว่าแก มีญาณอยู่นะครับมีญาณมีจานทิพย์อยู่ว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุแล้วแกเลยสงสัยคนนี้ไว้ก่อนเลย มันเป็นไปได้ไหม FC เนี่ย ใช่ไหม อาบน้ำยามหนาวแน่นอนใช่ไหม แล้วก็เขาไม่ยอมรับหรอก FC คนที่เนี่ยอย่าลืมว่าเขาไม่ได้ใครถูกกันนะ FC นะ เขาไม่ได้ถูกกันนะ FC ก็ลองคิดดูว่าเขาจะให้การเป็นประโยชน์ไหมล่ะถามหน่อยนะ วันนั้นน่ะ ถนนตรงเนี้ยตรงถนนหน้าบ้านเขาเนี้ยเขาจะทำถนนอ้อมเข้าไปเนี่ยเขาไม่ให้รถเข้าไปกับรถหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะ นอกจากสื่อเข้าไปเนี่ยเขาอนุญาตเลยเขาไม่ได้ว่าเลยสื่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยไปจอดตรงนั้นได้สบายเลยเขาไม่มีปัญหาแต่ชาวบ้านเนี่ยจะไปกลับรถที่บ้านเขาไม่ได้นะ ไปกลับรถนู่นนี่นั่นไป หรืองัวควายจะเข้าไปข้างในเนี่ยมีปัญหาเลย เอาจริงๆมีปัญหาเลยนะแอดบอกเลยว่าเขาไม่ได้ถูกกันนะ เนี่ย ดูจากตรงนี้ก็พอ แล้วคิดว่าเขาจะ ให้การเป็นประโยชน์ไหมถามแค่นี้ ไม่มีใคร เห็นไหม เขาอยู่ของเขาเนี่ยแอดไม่เคยเห็นใครเข้ามาวุ่นวายกับเขาเลยนะไม่ค่อยมีอ่ะไม่มี ไม่มีคนมาวุ่นวายกับเขาไม่มีเขาก็อยู่เขาโดดเดี่ยวเขาอยู่นะไม่เห็นมีใครมา คบค้าสมาคมกับเขา มันก็คนละอย่างคนละเรื่องและปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้คุยกับผู้เสียหลักไปแล้ว เพราะอะไรหรือยังไงแอดไม่รู้หรอก ก็ไม่ได้คุยกันแล้วไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้อะไรกันเห็นไหมก็ไปคนละทิศละทาง แต่ว่า เรื่องมันยังไม่จบไง มันจะต้องไปต่ออีก มันยังไม่สิ้นสุดแค่นี้ไงนี่ไง FC มันเป็นอย่างนั้น เรื่องนี้มันพูดง่ายๆว่าคุณถึงคุณจะสร้างเอาไว้วีรกรรมเอาไว้เนี่ย แต่ มันยังไม่ได้จบไงไม่ได้จบแต่เพียงแค่นี้ นะคนที่ถูก ทำร้ายเนี่ยเขาก็ยังต้องไปต่อจนสุดหนทาง แล้ว ฎีกาเนี่ยแอดพูดได้เลยฎีกาก็น่าจะเป็นปีหน้านั่นแหละ มันไม่ใช่ปีนี้แน่นอน เป็นปีหน้าแต่ไม่รู้ช่วงไหน ก็เหมือนอุทธรณ์ที่แอดบอกแหละมันก็เป็นปีนี้แต่ก็ไม่ได้บอกไม่ได้รู้ว่ามันเป็นช่วงไหนแค่นั้นเอง พอเขาบอกช่วงนี้ก็ประมาณนั้น แต่ฎีกาก็ประมาณปีหน้า ก็อยู่ประมาณนั้น คงจะไม่ได้ไวไปกว่านี้หรอกมันก็เป็นตามครรลองอ่ะ ที่การมีการขึ้น ทรงขึ้นศาลไทฟงมาก็จะเป็นระยะประมาณนี้เลย ก็รวมๆแล้วก็5-6 ปี7 ปี ก็อยู่ในเล้งตรงนี้แหละ7 ปี8 ปีก็อยู่ในเล้งตรงนี้เลย ใช้เวลาในเกือบ10 ปีเหมือนกันนะ เวลาเนี่ยมันก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ ถ้ามันจะทำให้เร็วเนี่ยมันต้องไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกาอะไรก็คือตัดสินเหมือน เขาด่าทอกัน หมิ่นประมาทกันอะไรประมาณนี้แค่ศาลสองศาลก็รู้เรื่องแล้วศาลเดียวก็น่าจะจบไปได้ตกลงกันได้ก็คือจบแค่นั้นเอง แต่อันนี้มันมีการสืบมาเนี่ยใช้เวลาสืบเป็นปี แล้วก็ประจักษ์พยานเป็นร้อย100 200 คนคิดดูสิ แต่ถามหน่อยว่า เยอะขนาดนั้น มีอะไรไหมมีผลประโยชน์ มีประโยชน์ไหม แอดว่ามันไม่ค่อยมี มันเยอะไป <laughs> เยอะไปบางทีก็พูดไม่เข้าเลยพูดคนละคือพูดกันเนี่ยคนละทิศละทางเลยนะ คนละไม่เหมือนกันแต่เขาก็ไม่รู้เอาไปทำไม บางอย่างก็ไม่จำเป็นด้วยซ้ำไป จริงๆเนี่ยใช้ไม่กี่คนก็เพียงพอแล้วใช้ 4-5 คนก็ยังได้ด้วยซ้ำไป พยานเนี่ยนะ เอาแค่ประมาณเอาแค่ประมาณนี้ก็พออันนี้โอ้โห หลายร้อยคนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ แล้วถามว่าเขาเห็นกันไหมไม่มีใครเห็นสักคน เขาก็ถามก็ไทม์ไลน์ของตัวเขาเองทั้งนั้นแหละว่าแต่ละคนไทม์ไลน์คุณอยู่ตรงไหนถามว่าเขาตอบกันได้มั้งไหมไม่อะ <laughs> ไม่เชื่อเลย เขาตอบไทม์ไลน์ตัวเองนี่ ยังงงกันอยู่เลยเพราะว่าเขาไม่ได้พกนาฬิกาหนึ่งแหละ ทุกคนก็ กะเกณฑ์เอาทั้งนั้นว่าเวลาประมาณเท่านี้ประมาณเท่านี้ทั้งนั้นเลยไม่มีใครเลยที่ จะบอกเวลาเป๊ะๆจากนาทีเนี่ยจากชั่วโมงเป็นนาที ไม่มีใครพูดได้ขนาดนั้น เขาแค่ประมาณแต่การเขียนลงไปเนี่ยมันจะบอกเวลาเป๊ะๆมาเลย เขาไม่ได้บอกว่าประมาณนะเขียนลงไปไม่ได้บอกว่าประมาณนะเขาบอกเวลาลงเลยสมมุติว่า ประมาณ 9 โมงกว่า เขาก็ประมาณไหนละ9 โมงกว่าเขาก็จะถามเนี่ย อ่ะ 9:15แล้วกันแน่เห็นไหมก็ลงไปประมาณนี้เลย <coughs> มันก็จะลงตัวเป๊ะๆเลย ถามว่าคลาดเคลื่อนมันแน่นอนมันคลาดเคลื่อนอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้รู้เวลาจริงๆไง ไม่ได้รู้เวลาจริงๆหรอกเพราะว่าไม่มีใครมีนาฬิกาหรอกน้อยคนที่จะไปใส่นาฬิกาแล้วใส่ก็อาจจะไม่ได้ดูด้วยซ้ำไป พอเกิดเหตุเนี่ย เขาก็ประมาณเอานั้นคนเขาไม่ได้มาจ้องมาจับเวลากันอยู่นี่ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องที่ชัดเจนที่สุด ไม่มีใครที่มาดูเวลาได้ทุกคน มีแต่ประเมินเอาเท่านั้นประเมินการทั้งนั้นแหละเห็นไหมเกิดเรื่องประมาณ 8 โมง <coughs> ซัดเข้าไป 9:30 นู่นนะ บอกว่าหายประมาณ 9:30 นมันเป็นไปได้ยังไง FC แอดกล้าเอาหัวเป็นประกันเอาขึ้นเขียงด้วยอ่ะ เอาหัวไปขึ้นเขียงเลยเอา แอดเชื่ออะไรเชื่อชาวบ้าน เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วแล้วก็เชื่อเด็ก แอดว่าเด็กเขาไม่ได้หลอกหรอก เอาจริงๆ เราเชื่อทางนู้นนะครับ เขาทำไมต้องไปดึงมาให้ถึง 9:30 นเนี่ยเพราะว่ามันจะได้คล้องจองกับลุงไง เนี่ย หลักการง่ายๆเลย FC เนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะหลักการตรงนี้ง่ายๆ ให้มาคล้องจองกับลุงที่กลับมา แกก็กลับมาซะ 9:30 นเลย เห็นไหม ถ้าแกไม่กลับมาล่ะ <laughs> แต่แกก็ไม่กลับมาก็ไม่ได้อีกเพราะว่าแกต้องไปรับพระนี่คือประเด็นถ้าไม่มีวันนั้นนะถ้าไม่มีรับพระนะ แกอาจจะรอดก็ได้ เพราะแกไม่ได้มาเลยเกิดเหตุก็ไม่ได้เกี่ยวกันแกแล้ว แต่ก็ไม่แน่ล่ะ เขาอาจจะยัดเข้าไปตอนไหนก็ได้ยัดให้แกเข้าไปอยู่ในไทม์ไลน์ของเขาให้ได้ ก็เหมือนเรื่องนี้ ซึ่งในที่เกิดเหตุ กับแกเนี่ยคนละเรื่องเลยนะ ที่เกิดเหตุจากบ้านแก กับบ้านเกิดเหตุก็อยู่กันเป็นกิโล เนี่ยเห็นไหม คิดดูเอาเลยกันนะ FC ขนาดแกกลับมาน่ะ เขาไปจับ GPS จับไอ้รูปรถแก ตั้งแต่อยู่เขาวง มาถึงตรงสี่กอ ถึงสามแยกถึงอะไรที่มันมีกล้องวงจรปิดเขาไปไล่มาหมดแหละ เขาก็จะถามว่าแกหายไปไหนด้วยซ้ำไปขนาดกลับมาแล้วนะหลังจากส่งพระเนี่ย <laughs> เขาจะหาว่าแกเนี่ยต้องเอาไปส่ง มาขโมยของที่ขโมยมาเนี่ย เอาไปไว้ข้างบนภูให้ได้เขาพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวตรงนี้ให้ได้ เอาไปปล่อยไว้ข้างบนเห็นไหม มันเลยย้อนแย้งกันไปหมดเลย ย้อนแย้งกันเพราะว่า หมอที่ชันสูตร เขาบอกว่าเด็กเนี่ยตุย ประมาณ2 วัน ก่อนเจอ ตุยไปก่อน2 วันก่อนเจอนั่นก็หมายความว่า ตั้งแต่11ถึง12เนี่ยก็ยังอยู่เลย ก็ยังอยู่ก็หมายความว่าเอ้าแล้วยังอยู่แล้วไปไหนล่ะคราวนี้ แล้วคนไม่เห็นกันเหรอ คนหากันตาเป็นสับปะรดเลยนะ FC นะบอกได้เลย นะ ตาหากันเป็นสับปะรดเลยไม่เจอ ไม่เจอ ก็แปลกเหมือนกันน่ะ ไม่มีได้ยินเสียงลงเสียงร้องเลยไม่มีเลยไม่ได้ยินไม่อะไรเลย เงียบกริบ เห็นไหม คือ ฟังเรื่องนี้แล้ว มันดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลเลยสิ แอดฟังยังไงดูแล้วมันก็ไม่เข้ามันไม่เข้ากัน เอามากวนเข้ากันมันเหมือนจะดูจะเข้ากันได้แต่มันก็ไม่เข้ากันเลย ไม่เข้ากันเลยไม่เข้ากับเรื่องราว เพราะว่าคนที่กล่าวหามันไม่ได้เข้ามาข้องเกี่ยวในเรื่องตรงนี้เลย แกอยู่บนถนนตลอดเลย ไม่มีสิทธิ์จะเดินลงมาข้างนอกเลย ไม่มีแน่นอนเพราะว่าเวลามันไม่พอที่จะเดิน เอาจริงๆตั้งแต่ หน้าบ้านแกเนี่ยแล้วก็ไปบนวัด นะแล้วก่อนหน้านั้นก็คือจากหน้าบ้านแกก็ไปนู่นเลย ไปสวนยางก็คือไปทางวัดแหละสวนยางก็คือไปทางวัดแต่มันเลาะข้างวัดไป เลาะข้างวัดไป ไอ้ที่ไปไอ้สวนเขานั่นแหละคล้ายๆไป น่าจะห่างจากสวนเขาไปอีกสวนที่มีเรื่องกันน่ะ ห่างไปอีกก็คือพุ่งเป้าไปอีก เขาเรียกห้วยประสานหรือห้วยอะไรเนี่ย FC ห้วยประสานน่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละไอ้ที่เขาไปเจอระฆังอ่ะ นะ <laughs> ระฆังดังเงงางอ่ะนะ แถวห้วยประสานอ่ะนั่นเลยตรงนั้นเลย FC ตรงนั้นเลย มันก็ไกลอยู่นะ ไกลอยู่ ห่างจากบ้านเขาเนี่ยประมาณ2 โลได้ จากวัดไปเนี่ย น่าจะห่างอยู่ ก็ เขาก็ขี่รถไปที่นู่นไปอยู่ที่นู่นก็คือเรื่องราวเกิดอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับแกเลยไม่เกี่ยวเลย คนละเรื่องเลย แล้วเวลาตอนเช้าเนี่ยแกไปเนี่ย ไปมาจากกลับมาจากกกตูมแกก็มาที่บ้านแกก็ไปกับป้า ไปกับป้า เวลาไหนล่ะถามหน่อย มันก็ไม่มีเขาคือว่าเขาจะไปทำงานเอาไปทำกัน2 คนเหรอมันเพราะสาเหตุอะไร <laughs> อันนั้นยิ่งไปกันใหญ่ FC คือจะกล่าวหาใครให้มันสมเหตุสมผลหน่อยให้มันดูเหมือนหน่อยถ้าเขามีปัญหาด่ากันทะเลาะกันก็ว่าไปอย่าง แต่เขาไม่ได้มีปัญหากัน เนี่ยคือปัญหาละคือประเด็น แต่คนที่ทะเลาะกันดันไม่สงสัย FC <laughs> ทะเลาะกันดันไม่สงสัยแต่ไปสงสัยคนที่เขาไม่ได้ทะเลาะกันแปลกไหม ใช่ครับผมมันก็หักล้างไม่ได้ไง มันหักล้างไม่ได้ เราต้องหักล้างด้วยไทม์ไลน์หักล้างด้วยเวลาเราต้องหักล้างตรงนั้น ถูกไหมล่ะ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดินจริงหรือไม่จริงไงแต่เค้าโครงน่ะมันใช่เค้าโครงน่ะมันใช่เค้าโครงเรื่องน่ะมันใช่ หนึ่งเขาไม่มีใครเห็นถูกไหมล่ะ แล้วก็ร่องรอย ดูจาก เรือนร่างดูจากตามแข้งตามขาตามอะไรมันใช่ ไอ้ที่เดินไปเนี่ยมันใช่เลยมันชัดเลยมันถูกต้องแล้วเอาไปเปรียบเทียบกับเคส 2-3 เคสที่ผ่านมามันก็เหมือนกันเป๊ะๆเหมือนกันแต่ถามว่าเราสู้ตรงนั้นน่ะ เขาจะเชื่อเราเหรอ เขาพยายามพาเราบิดอยู่นี่ไงพาเราบิด พาเราบิดเรื่องราวอยู่นี่ไงบิดให้ว่า ให้เชื่อเขา เขาไม่ฟังเรื่องไทม์ไลน์ก็นั่นน่ะสิเขาไม่ฟังเรื่องไทม์ไลน์แล้วมันคือปัญหา ทั้งที่เรามีคนยืนยันด้วย มีคนยืนยันนอนยันเลยล่ะ ว่าอยู่กับเขาจริงๆมาเวลาเท่าไหร่ยังไงเขาก็ทดสอบกันมาหมดแล้ว อันเนี้ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ถ้าไม่เชื่อวิทยาศาสตร์แล้วไปเชื่อใครวะ ไปเชื่อไสยศาสตร์เหรอ <laughs> มันก็แปลกคนนะ FC นะแอนว่านะ